ขอคัดค้านการนิรโทษกรรมสุดซอยคดี 112 ครับ เพราะว่าคดีนี้มันไม่ใช่คดีอาญาทั่วๆไป แต่ลึกๆข้างในมันมีเป้าหมายนัยยะทางการเมืองแอบแฝงเอาไว้ อย่างแยบคายแหลมคมและเป็นอันตรายต่อประเทศไทย พี่น้องลองเปิดใจนะ ว่าประชาชนคนไทย 60 กว่าล้านท่านเนี่ย มันมีคนไหนที่ได้รับอันตรายได้รับความเดือดร้อนจากการดำรงอยู่ของสถาบัน ผมว่าพวกเราทุกท่านมีแต่ได้ประโยชน์จากสถาบัน เกื้อกูลกันพึ่งพาอาศัยกันกับสถาบันตลอดมา และที่สำคัญนะ สถาบันนี่เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันของประเทศไทย ตั้งแต่สมัยสงครามโลก ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม แล้วก็ยุคอันยาวนานของสงครามเย็น ประเทศเรารอดปลอดภัยมาได้นะเพราะเราใช้สถาบันในการรวมหัวใจคนไทยให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ประเทศรอบข้างเรามากมายกลายเป็นคอมมิวนิสต์ไปหมด จนเดี๋ยวนี้มันไม่มีประเทศไหนที่เจริญกว่าประเทศไทย และเป้าหมายสำคัญของคนที่มุ่งมา่ปรารถนาร้ายต่อประเทศไทย หากเขาต้องการครอบงำเขาต้องการครอบครอง เขาจะต้องทำลายศูนย์รวมหัวใจของประเทศไทยให้ได้ นั่นคืออะไร นั่นก็คือสถาบัน พี่น้องคนไทยลองเปิดใจนะ ว่าที่ผ่านมานะถ้ามีการขับเคลื่อนทางการเมืองเมื่อไหร่นะมันมีใครอยู่เบื้องหลัง ม็อบกลุ่มต่างๆ ไม่ได้มาด้วยตัวเอง แต่มันมีพวกนักการเมือง มันมีพวกนายทุน มีพวกต่างชาติ ชักใยอยู่เบื้องหลัง พอเกิดเพศภัยอันตราย เกิดคดีความขึ้นมา ปรากฏว่าไอ้พวกอยู่เบื้องหลังไอ้พวกนักการเมืองพวกนี้หนีเอาตัวรอดหมด ประชาชนคนบริสุทธิ์ที่ไปด้วยหัวใจที่เป็นธรรมนั่นแหละที่โดนคดีไป ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็หาทุกวิถีทางในการที่จะผ่อนหนักเป็นเบาในการลดหย่อนผ่อนโทษให้ ถ้าใครทำอะไรเล็กๆน้อยๆนี่ไม่มีโดนคดีนะพี่น้องครับ คดี 112 ตอนนี้เนี่ยมีคนโดนแค่ประมาณ100 กว่าคนเท่านั้น เพราะว่าแต่ละคนน่ะไม่ว่าจะแก่หรือจะเด็กก็ช่างเถอะนะ ปรากฏว่าไปโพสต์ด่าสถาบันไปให้ร้ายหาทางทำลาย มันทำด้วยความบริสุทธิ์ใจยังไง มันทำด้วยความไม่ตั้งใจได้ยังไง ในเมื่อมันโพสต์ไปเป็นร้อยๆเป็นพันๆครั้ง นี่คือคนรู้เห็นเป็นใจไหม หรือคุณสมยอมให้เขาหลอกใช้ คุณยอมเป็นเครื่องมือให้เขาเพื่อทำลายประเทศไทย จนถึงตอนนี้เป็นไงครับ หัวหมอนักการเมืองในสภาเนี่ยหาทางเอาคนอายุน้อยมาทำเป็นตีบทเศร้า เล่าบอกว่าโอ้ยฉันเป็นเยาวชน ฉันมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ มันจะบริสุทธิ์ใจยังไง ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณด่าทำไมเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง ทั้งบนเวทีทั้งโลกออนไลน์ ทั้งอะไรคุณไม่ได้สนใจคุณไม่แคร์ทำเป็นดราม่าเรียกร้องความสนใจ ดีดนิ้วมือซ้ายให้เราสนใจเยาวชน แต่คนที่จะรอดจริงๆเนี่ยคือผู้นำของพวกมัน ใครบ้างล่ะพรรคเพื่อไทยใครบ้างล่ะที่โดนคดี112น่ะพรรคก้าวไกลน่ะใครบ้างล่ะที่โดนคดี112น่ะพวกคุณไงที่จะได้รอดตายที่จะได้ใช้ประโยชน์ แต่ตอนนี้เนี่ยพวกคุณน่ะหัวหมอจะเอาเด็กพวกนี้มาเป็นตัวประกัน เอาเด็กพวกนี้มาร้องแรกแหกกระเชอเอามาร้องไห้ เรียกร้องความสนใจเรียกร้องความเห็นใจจากคนไทย สุดท้ายถ้าพวกเราใจอ่อน ปล่อยพวกนี้ไปไอ้พวกที่ได้ประโยชน์จริงๆคือพวกนี้พี่น้อง คนที่โดน112ตอนนี้ไม่มีใครถูกกลั่นแกล้งเลย แต่ละคนก่อคดีไว้มากมายเป็นร้อยเป็นพันคดี มันไม่มีคนไหนน่าเห็นใจน่าเศร้าให้มันมาเล่าความเท็จอะไรพวกเราอีกแล้ว เพราะฉะนั้นดำเนินคดีไปเรายังมีศาลที่คอยให้ความยุติธรรมครับ และที่สำคัญ ไอ้พวกอีแอบไอ้พวกชักใยไอ้พวกตัวชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหลังที่ต้องการทำลายประเทศไทย มันต้องไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเหตุการณ์นี้เด็ดขาด ผมคิดว่าคนพวกนี้ไม่สมควรได้รับการให้อภัย ประเทศไทยเสียหายเพราะพวกมันมามากพอแล้ว ใครมันจะโง่มาเป็นนายกรัฐมนตรีชั่วคราวให้ ในเมื่อปัญหามากมายจนทำให้ประเทศไทยมาถึงทางตันตอนนี้ ก็มีแต่พวกนักการเมืองเท่านั้นที่พากันสร้างขึ้น ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่อุตริ หาเสียงหลอกประชาชนเอาไว้ว่าจะแจกเงินหมื่น ทั้งที่เงินของประเทศไทยมันไม่ได้มีมากมายที่จะเอาไปแจกใครใช้ซื้อเสียงล่วงหน้าอย่างนั้น แต่ท่านก็กล้าพูดออกมาทำยังไงก็ได้ขอให้ประชาชนเลือก พอเข้ามาแล้วมันทำไม่ได้มันก็กลายเป็นปัญหาใหญ่นี่ไง ทั้งผิดกฎหมายทั้งจะถูกไล่ดำเนินคดีมีสิทธิ์โดน144ทั้งคณะรัฐมนตรีทั้งสภา พอไม่มีปัญญาสร้างผลงานอะไรก็หันมาคิดร้ายกับประเทศเหรอ คิดได้ยังไงจะเอาบ่อน้ำมันเกาะกูดไปแบ่งกันสองตระกูลฮุนชิน คิดว่าคนไทยมันโง่นักยังไงถึงจะยอมให้พวกคุณเอาไปแบ่งกัน แล้วท่านก็ดันทุรังจะมาทำคาสิโนทั้งประเทศไทยตั้งหลายที่ มันไม่มีใครเชื่อท่านหรอกนะว่าจะพัฒนาประเทศต่างๆนานานะเราก็เห็นกันอยู่รอบบ้านเรามีแต่คาสิโนมากมายไม่เห็นมีประเทศไหนมันรวยขึ้น บ่อนการพนันมันก็คือสถานที่สำหรับฟอกเงินสำหรับนักการเมืองสำหรับข้าราชการที่พากันคดโกง ถ้าพวกเรายอมให้พวกท่านทำบ่อนการพนันนะประเทศไทยยิ่งชิบหายจมดิ่งลงไปสู่ก้นเหวของการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วใครกันมันจะไปยอม ตอนนี้ทำผลงานอะไรไม่ได้แถมไปเอามือไปแหย่ไฟทะเลาะกับผู้นำกัมพูชาโดนเขาออกมาแฉทุกวัน ตอนนี้ก็ดิ้นพล่านติดแงกอยู่ในกติการัฐธรรมนูญเรื่องคุณสมบัติของนายกคุณสมบัติของนักการเมืองทั้งหลาย พากันดิ้นทุรนทุรายจะเป็นจะตายเนี่ยเพราะเรื่องที่ตัวเองก่อไว้ทั้งนั้น ส่วนไอ้พวกฝ่ายค้านก็เรียกร้องให้ยุบสภาเพราะว่าคิดว่าตัวเองจะชนะ ไม่ได้สน4สน8ไม่ได้สนหาอะไรปัญหาของประเทศไทย จริงๆแล้วถ้าฝ่ายค้านทำหน้าที่ของตัวเองซะบ้าง ให้มันคุ้มค่าจ้างที่ประชาชนเสียภาษีไปให้เป็นเงินเดือนพวกท่านน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนที่พรรคเพื่อไทยมันอยากทำอ่ะ ท่านตรวจสอบบ้างไหมบ่อน้ำมันก่อกูดพรรคก้าวไกลเคยเห่าบ้างไหม เรื่องคาสิโนต่างๆพรรคก้าวไกลเคยค้านอะไรไหม ทั้งที่สามารถดำเนินคดีนายกอุ๊งอิ๊งได้ นายกอุ๊งอิ๊งควรจะถูกหยุดไว้ไม่ให้สร้างเรื่องเสียหายมาถึงนี่แต่มันไม่มีพรรคก้าวไกลไม่มีพรรคฝ่ายค้านตัวไหนออกมาขัดแย้งขัดขวางหรือตรวจสอบอะไรเขา เราแทบจะพูดได้ว่าพรรคก้าวไกลมันก็คือสุนัขรับใช้ของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ นี่ไง ประเทศไทยมันมาถึงจุดนี้เพราะฝ่ายค้านก้าวไกลไม่ยอมทำหน้าที่ของตัวเอง ประเทศไทยมันถึงเสียหายมาจนถึงนี่ ตอนนี้มันถึงทางตันก็พากันเรียกร้องเอานายกคนนอกจะเอาใครล่ะ ถ้าใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ ก็จะถูกพรรคการเมืองพวกนี้ลุมสับโขกลุมด่าลุมใส่ร้ายป้ายสี มีแต่เละกับเละ สำคัญกว่านั้นนายกเฉพาะกาลก็จะกลายเป็นแพะรับบาปทางการเมืองไป แล้วพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลก็จะลอยตัวกลายเป็นไม่มีความผิดอะไรแล้วใครที่มันโง่มาเป็นนายกรักษาการก็จะกลายเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นมันไม่ควรมีใครมาเป็นแพะรับบาป พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเป็นคนที่สร้างปัญหาเอาไว้ ถ้าพวกคุณทำหน้าที่ถ้าพวกคุณทำตามกติกามันจะไม่มีปัญหาประเทศไทยจะไม่มาถึงจุดนี้ นี่ไม่ใช่ความผิดของใครนอกจากพวกท่านสองพรรคเพราะฉะนั้นอย่าไปเอะอะโวยวายอย่าไปโยนความผิดให้ใครพวกท่านต้องก้มหน้ารับกรรมต่อไป ทำอะไรกับประเทศไทยไว้พวกคุณต้องรับผิดชอบ สาเหตุที่ไม่มีใครอยากยุบสภาเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่มีใครได้ถอนทุน ไม่ได้หมายถึงทุกพื้นที่นะ แต่ก็มีหลายเขต ที่กว่าจะได้สสหนึ่งคนเนี่ย มันใช้เงินไปหลายล้าน มีการประมาณกันว่าขั้นต่ำน่าจะประมาณ30 ล้าน ในการซื้อเสียงในการทำงานในการรณรงค์ต่างๆนานาเนี่ย นะนี่คือค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็มีความจำเป็นนะถ้าเข้าไปในสภามันก็ต้องหาโครงการหางบประมาณชักหัวคิวต่างๆนานาอย่างน้อยก็ต้องได้กลับคืนมา30 ล้าน แล้วก็ต้องได้ ต่อยอดไปอีกสัก50เพื่อเป็นการคืนกำไรให้ตัวเองรวมทั้งเป็นทุนในการซื้อต่อไปในครั้งหน้า แต่ว่าปัญหาที่ผ่านมาเนี่ย มันยังถอนไม่ได้ รัฐธรรมนูญ 60 มันร้าย มันบล็อกเอาไว้ ปัญหาใหญ่ก็คือพวกข้าราชการน่ะ มันมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้นักการเมืองอยากจะทำอะไรอยากจะตุกติกอยากสอดไส้อยากชักหัวคิวตรงไหนน่ะ มันเสี่ยงอันตรายเกินไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงจุดไหนข้าราชการไทยจะเอาข้อมูลไปเผยแพร่ แล้วตอนนี้มันเผยแพร่ที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ว่าต้องเผยแพร่ตามสื่อเท่านั้นมันมีเพจมีอินฟลูเอนเซอร์มีคนอาสามาพร้อมที่จะแฉให้ตั้งมากตั้งมาย ที่ผ่านมามันก็เลยไม่มีใครทำอะไรได้มันยังถอนทุนไม่ได้นี่มันเรื่องใหญ่ มันไม่สามารถกลับไปเลือกตั้งได้ ถ้าไปตอนนี้ก็ไม่มีกระสุนสักบาทจะไปทำอะไร นักการเมืองไทยส่วนใหญ่ตั้งสมมติฐานเอาไว้ว่าจะต้องใช้เงินในการเอาชนะการเลือกตั้ง ไม่มีใครตั้งอยากไปทำความดีอยากไปสร้างกระแสอยากไปสร้างผลงานอะไรหรอกนักการเมืองไทยส่วนใหญ่ก็คิดง่ายๆแหละหาเงินมาเราไปซื้อเลย นั่นแหละ พอตั้งกติกากับตัวเองไว้อย่างนี้เนี่ยพอมันไม่มีช่องทางให้ตุกติกไม่มีช่องทางให้คดโกงคอร์รัปชันได้นะมันก็ไม่พร้อมมันก็ไม่สามารถไปรบได้เพราะไม่มีกระสุน <laughs> เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพากันยุบสภาตอนนี้มันก็มีค่าเท่ากับพากันเข้าสนามรบมือเปล่า เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้นะ ว่าทำไมที่มหาดไทยเนี่ย ยังไงบางพรรคก็ต้องเอาคืนให้ได้พอได้เข้าไปก็จัดการโยกย้ายข้าราชการ ที่ไม่ใช่คนทำงานในสายของตัวเอง เป็นไปได้นะเพราะว่ามีการโยกเงิน 175,000 ล้าน จากที่ท่านบอกว่าจะเอาไปแจกคน 16-20 ปี เงินหมื่นเฟส 3น่ะ บอกว่าจะเอาไปแจกตอนนี้เปลี่ยนแผน จะพากันเอาไปแจกนายกอบต.จะไปแจกอปท.นายกต่างๆไล่มาตั้งแต่ระดับจังหวัดยันกรมการปกครอง ผู้ว่าในอำเภอปลัดซัดเข้าไปจนถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน 175,000 ล้านนี่หักมา 10% มันก็ 17,500 ล้าน เพราะฉะนั้นนี่เหลือเฟือเพียงพอแน่นอนถ้าจะเลือกตั้งสมัยหน้า <laughs> ก็เลยคิดว่า ใครอยากจะร้องไห้อยากจะเรียกร้องอะไรให้ยุบสภามันก็ไม่มีใครบ้าไปยุบสภาให้หรอกนะ ถ้าอยากให้ยุบสภานะต้องมาลุ้นกันว่าให้เขาจัดการเงินก้อนนี้ให้ได้ เขาจัดการเคลียร์ตรงนี้ที่มหาดไทย แจกจ่ายไปถอนหัวคิวได้ตอนนั้นแหละยุบสภาแน่ ตอนนั้นแหละจะมีการเลือกตั้งใหม่ นี่แหละการเมืองไทย พวกนักเลือกตั้งทั้งหลายมันก็คิดง่ายๆมันทำกับประเทศไทยอย่างนี้แหละ